รอห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ ตอนนี้นะฮะเราอยู่บ้านของแม่ยาโกะนะฮะแต่ว่าแม่ยาโกะเนี่ยคือไม่อยู่นะฮะแม่ยาโกะเนี่ยคือว่าเป็นคนแก่ที่อยู่คนเดียวนะฮะอยู่คนเดียวแต่ว่าคือลูกลูกหลานก็คืออยู่ห่างไกลแต่ว่าคือหลานที่อยู่ใกล้ที่สุดก็คือแบริยะนะฮะคือบ้านของแม่ยาโกะเนี่ยคือเราก็ได้ช่วยก็คือในเรื่องของการสร้างราวห้องน้ำเพราะว่าเนื่องจากว่าแม่ยาโกะเป็นคนพิการนะฮะแล้วก็เดินก็ค่อนข้างลำบากเดินไม่ได้ฮะเดินไม่ได้ก็ก็ต้องก็ต้องใช้นะฮะก็ต้องใช้ใช้ราวในการเข้าห้องน้ำนะฮะแล้วก็แม่เนี่ยคือจะต้องออกไปคือต้องใช้รถเข็นนะฮะปกติแล้วนี่คือเบริยะเนี่ยคือจะเป็นคนเอ่ออุ้มนะฮะอุ้มอุ้มไปบ้านอีกหลังหนึ่งเนื่องจากว่าแม่ยากุอยู่คนเดียวแต่ว่าคือทางหลานเองก็กลัวว่าเมื่ออยู่คนเดียวแล้วจะเกิดอันตรายอะไรก็เขาก็อุ้มเพื่อให้ไปอยู่ในบ้านญาติญาติข้างบ้านคือไปนอนบ้านญาติแต่ว่าคือกินก็กินที่นี่นะฮะ ดังนั้นก็คือว่าเมื่อเกิดความลำบากแบบนี้คือเราก็รบกวนเบริยะกับเพื่อนๆเนี่ยคือช่วยช่วยทำพื้นนะช่วยทำพื้นที่เป็นแต่แต่ก่อนเนี่ยคือมันมันมันไม่มีตรงนี้มันมันจะลึกนะฮะเราก็ช่วยทำเพื่อให้เกิดความสะดวกในการเข็นรถนะประตูการนั่งเตะเจ็ดเย็นที่ไหนนี่
Okey. Baik.
อ่า
Baik kecil lah.
อ่าถึงฮะฮะประตูtak
<laughs> Terima kasih lah.
tak apa อ่าฮะฮะเยอะเยอะอ่าก็ทางเบริยะก็ฝากขอบคุณนะฮะพวกเราทุกคนนะฮะแล้วก็ผู้ที่ให้การบริจาคมาครั้งนี้นะฮะก็ครั้งนี้ก็อัลฮัมดุลิลละห์เดี๋ยวถ้าแม่ยาโกะแม่เนี่ยกลับมาอีกทีนึงเราจะมาเยี่ยมอีกครั้งครับก็สำหรับวันนี้คลิปสั้นๆก็ไว้แค่นี้นะฮะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์